กราบสวัสดีผมพบสลังเช่นเคยนะวันนี้มาเล่นเกมการไก่ชนอีกแล้วนะผมมาพันสี่นะผมไม่เข็ดไม่หลาบเลยครับผมการไก่ชนเนี่ย ไปมาเริ่มห้องที่สองแล้วกันนะแต่นี่เราจะไม่เปลี่ยนโต๊ะไปไหนแล้วนะเราอยู่ห้องเดียวเลยแล้วกันนะ เปลี่ยนโต๊ะแล้วเสียรัวนะผม <laughs> มา โอเค ดูเข้าไพ่ก่อนนะอันนี้อาจจะเป็นน้ำเงินก็ได้หรือแดงก็ได้นะ งั้นเราซับๆไปที่แดงแล้วกันนะเก้าสิบ โอเคฮะ ปัดเศษออกไปเอ้ยไม่ใช่แดงสิครับน้ำเงิน ซับไปที่น้ำเงินเก้าสิบบาทฮะโดนเปิดก่อนฮะโดนเปิดก่อนโดนเปิดอีกโดนเปิดอีกได้ดิ้นไหมได้ดิ้นไหมโอ้ได้ดิ้นอยู่นะได้ดิ้นอยู่นะสวนคืนฮะสวนคืนโอ้โหเอาเรื่อง สวนคืนทีเดียวรู้เรื่องเลยครับผมโอ้โห มีคูณสองด้วยนะ ร้อยสี่สิบสี่คูณสองครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ สองร้อยแปดสิบแปดบาทครับผม มาโอ้โหไก่บ้านครับไก่บ้านเจอไก่บ้านนะ <laughs> น่ารักนะเอ็นดูครับผมไปที่แดงแล้วกันนะดูตามกราฟไพ่นะไม่ใช่กราฟไพ่สิ กราฟที่ชนะมันนั้นเนี่ยอยู่ด้านล่างเนี่ย น่าจะตัดไปที่แดงแล้วนะผมไฟครับผมเปิดเกมโอ้ยสวนฮะมีสวนไหมมีสวนมีสวนมีสวนสวนมันคืน สวนคืนสวนมันคืนโอ้โห เอาเรื่องครับ แม่นนะวันนี้แม่นนะมาถึงก็เข้ารัวสองตานะ เราต้องดูกราฟด้วยนะผมทุกทีแม่งแบบเราใส่แต่ตัวรองนะไม่ดูกราฟเลยครับ <laughs> ทุ่มตัวรองอย่างเดียวเลย โหแบบนี้ไปที่น้ำเงินแล้วกันนะผม หกสิบบาทฮะเอาเศษลงนะ ว่ายังไงฮะมันเป็นยังไงครับผม ไฟครับผมโอ้ยโดนไก่บ้านเปิดก่อนฮะสวนฮะสวนคืนโดนไก่บ้านเปิดอีกเปิดอีกเปิดอีกโอ้โหสวนครับสวนสวนโอ้โหไก่บ้านเอาเรื่องครับผมไก่บ้านชนะนะดอกนี้ <laughs> สีแดงชนะนะ ตอนนี้น่าจะเป็นไปที่สีน้ำเงินนะฮะมาดูกันก่อนว่าเป็นตัวอะไรบ้าง เราต้องดูตัวไก่ด้วยนะ มา โอ้โห เราไปที่แดงดีกว่านะ <laughs> เราอยากเล่นแดงมานานแล้วผมจัดไปฮะ สี่ร้อย จัดไปเจ็ดร้อยเลยแล้วกันนะไม่เป็นไรครับผมเราเอามาพันกว่าบาทก็ ถ้าได้ก็คือดีเลยฮะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมมาเปิดก่อนนะโดนเปิดก่อนโดนเปิดก่อนได้ดิ้นหรือเปล่าจะได้ดิ้นไหมไม่ได้ดิ้นเลยครับผมโอ้โห <laughs> ไม่ได้ดิ้นเลยครับ <laughs> โอ้โห ไม่ได้ดิ้นฮะไม่ได้ดิ้น <laughs> เกินไปนะ ไก่บ้านแต่ไก่บ้านครับผมตอนนี้ ไหนเป็นน้ำเงินเนาะเอาไปที่ร้อยหนึ่งแล้วกัน <laughs> มันง่วงทั้งคู่เลยนะ มันจะตีกันได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตีกันตีกันไปมาหลับคู่เป็นยังไงเนี่ย <laughs> มีเป็นหลับคู่ไหมแบบเสมอนะ เอ้ยแทงเขาแทงแทงมัน แต่เอ้ยสวนมามันโดนสวนโอ้ยโดนสวนอุ้ยโดนสวนสวนมันคืนนี่สวนมันคืนลูกโอ้โหลูกพ่อไม่สวนมันคืนนะ <laughs> อุตส่าห์ใส่ตั้งหนึ่งร้อยนะ มาต่อกันเลยครับผม เร็วๆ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 ช้านะใครอยากลองเล่นก็แอดมาที่ แซด ดับเบิลยู เอ็น เก้า ได้เลยนะผมรองรับทั้ง True Money Wallet และธนาคารนะ อ่า ใส่เยอะๆหน่อยแล้วกันฮะ ทีนี้ ใส่ไปสี่ร้อย หกร้อยเลยแล้วกัน เหลือไว้สามร้อย <laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงผมมาดูในเกมแล้วฮะ โดนเปิดก่อนฮะ โดนเปิดอีก ได้ดิ้นหรือเปล่า จะได้ดิ้นไหมจะได้ดิ้นไหมดิ้นนะ ดิ้นไหมสวนมันลูกมันสวนมันลูกพ่อ อุ้ยอันติสวยงามฮะ เยี่ยมมากลูกพ่อ มีตัวคูณไหมขอตัวคูณด้วย อุ้ยไม่มีตัวคูณนะ น่าเสียดายผมได้มาพันแปดนะ ขอบคุณหลายๆลูกพ่อไอ้จุกเก่งมากครับผม เปิดอันติโอ้โห <laughs> ขอบคุณครับ ตอนนี้มาบวกมาที่ สองพัน กว่าบาทแล้วนะ อันนี้น่าจะไปที่น้ำเงินอยู่นะ ตอนนี้เอาไปที่ร้อยหนึ่งละกันนะผม ร้อยหนึ่งละกันนะ มา ไอ้จุกลูกพ่อ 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 เปิดมันเลยลูก โอ้โห โดนเปิดก่อนทั้งนั้นนะ เอ้ยสวนนะ เอ้ย เอ้ย มันสวนคืน เอาสวนมันดิ สวนมันคืนลูกพ่อ เออ สวยงาม <laughs> โอเค ชนะอีกแล้วผม ได้มาร้อยห้าสิบบาทนะ เราต้องดูกราฟการเล่นด้วยนะผม กราฟด้านล่าง กราฟอัตราชนะด้วยนะ ดูตัวที่มันจะตีกันด้วยนะผม โอ้โห ไก่ทองกับไก่ทองครับผม หกสิบสี่กับหกสิบหก งั้นเราไปที่แดงแล้วกันเนาะ สักร้อยหนึ่ง ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ มีเศษ โอเค มา จะเป็นยังไงมาดูกันนะผม อึ๊บ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป เปิดมันลูกพ่อ เปิดมันอีกลูกพ่อ เปิดมันดิ เปิดมัน เอ้ย เอาเรื่องครับผม <laughs> เก่งมากลูกพ่อ ได้มาอีกสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม เยี่ยม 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 <laughs> ดิ้นใหญ่เลยนะผม <laughs> มาต่อกันเลยผม โอ้โห ไก่บ้าน แบบนี้น่าจะไปที่น้ำเงินแล้วนะผม เอาไปที่น้ำเงินสัก เอ่อ นี่ฮะ เอาเป็นเศษไปเลยละ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะผม เป็นเศษไป ยอดเงินเราเหลือ สองพัน บาทนะ สองพันสาม บาทนะผม ฝ่ายโอ้ยเปิดเขาก่อนฮะ โอ้ยโดนเปิดคืนฮะ โดนเปิดคืน สวนมัน สวนมันลูกพ่อ สวนมันลูกพ่อ สวนมัน สวนมัน อีกดอกเดียวลูกพ่อ สวนมัน ลูกพ่อสวนมัน โอ้โห เยี่ยมครับผม เยี่ยมมาก ไอ้ ไอ้ขาวลูกพ่อ มีคูณสองด้วยนะ โอ้โห เราได้มาเท่าไหร่ ได้มา สี่ร้อยสามสิบสอง คูณสองเข้าไป แปดร้อยครับผม แปดร้อยสี่สิบหก ขอบคุณหลายๆครับ มา อีกเกมหนึ่งแล้วกันนะผม เกมนี้ โอ้ย เกมนี้ดูยากอยู่นะ อ่า แบบนี้น่าจะไปที่น้ำเงินแล้วกันเนาะ โอเค ใส่ไปสามร้อยนะ สามร้อยห้าสิบ อ่ะ สามร้อยหกสิบผมเป็นเศษนะ <laughs> ไฟครับผม เอาเปิดเขาก่อนครับ โดนสวน โดนสวน เปิดเขาก่อนอีก เปิดเขาอีก เปิดเขาอีก ขออีกดอกนึงลูกพ่อ ขออีกดอกนึง ขออีกดอกนึงใส่มันคืน โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ ตายนะ <laughs> โอ้โห ขออีกสักตาได้ไหมเนี่ย กำลังมันเลยฮะ มา อีกสักรอบแล้วกันนะ เปิดมา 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 ลูกพ่อ อือหือ ดำล้วน เราลองขอเปลี่ยนห้องแล้วกันนะผมรอบนี้ เราขอไปดูห้องสี่แล้วกันนะ อยากได้เป็นไก่รองนะผม เราอยาก เราอยากลงไก่รองนะ ลองดูห้องหนึ่งฮะ มา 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 เปิดอะไรมา เปิดอะไรมา เราอยากเล่นไก่รองนะ โอ้โห ทำไมมีแต่แบบนี้ล่ะครับ ไปห้องสองดูสิ เปลี่ยนคู่หรือยังห้องสอง เปลี่ยนคู่ยัง โอ้โห ยังนี่อยู่นะ ห้องสามนะ ห้องสาม โอ้โห เดี๋ยวลองไปแบบ ระดับกลางบ้างเนาะ ลองดู เพราะผมอยากได้แบบ คู่รองนะผม <laughs> เพราะว่ามันจ่ายดีนะ อัตราจ่ายมันเยอะฮะ สักตาหนึ่งครับผม ตาหนึ่งก็พอเลย โอ้โห ทำไมมีแต่แบบนี้ล่ะครับ ลองดูห้องหนึ่งแล้วกันเนาะ โอ้โห เอาเรื่องมา มาห้องหนึ่งก็ได้มา เอาห้าร้อยนะ ห้าร้อยบาท โอเคฮะ ห้าร้อยพอครับผม <laughs> ดูไก่ตาง่วงครับผม โดนเปิดก่อนนะ จังหวะนี้สวนคืน โดนเปิดคืนฮะ เปิดคืน จะได้ดิ้นหรือเปล่า จะได้ดิ้นหรือเปล่า ไม่ได้ดิ้นนะผม ตายฮะ <laughs> โอเค มาอีกสักตาแล้วกันเนาะ ทุ่มๆไปหน่อยตานี้ เป็นยังไง มันเป็นยังไง อื้อหือ เปลี่ยนโต๊ะครับ อยากได้ตัวรอง ผมอยากเล่นตัวรอง <sighs> จะทุ่มไปสักหนึ่งพันเลยนะ ตาสุดท้ายมา สุดท้ายจริงๆละ ขอตัวรองฮะ ขอตัวรอง ขอตัวรอง ขอตัวรองอีก ไม่ใช่ลองแบบนี้ ลองอีก ลอง โอ้โห ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะครับ ไประดับสูงดูแล้วกันเนาะ ห้องนี้ มีไหม ห้องนี้ก็ไม่ได้อ่ะ โอ้โห ไปห้องนี้ก็ได้ไป ให้ไปหนึ่งพันนะผม ให้ไปที่จุกหนึ่งพันบาท <laughs> ไม่รู้จะจ่ายหรือเปล่านะ ดูแล้วกันนะ ว่ามันจะชนะหรือเปล่า มาฮะ มาลุ้นกันโดนเปิดก่อนครับทำไมโดนเปิดก่อนจะได้ดีหรือเปล่าลูกพ่อ สวนมันคืนลูกพ่อสวนมันคืน ลูกพ่อสวนมันคืน ลูกพ่อไม่สวนเลยครับผม โอ้โห แล้วจะขาดทุนอีกแล้ว จะขาดทุนแบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องไปกันต่อฮะ อย่าไปหย่องมันนะ <laughs> โอ้โห เราจะกลับไปแบบขาดทุนไม่ได้นะ โอ้โห แบบนี้แหละชอบครับผม ใส่ไปเลยหนึ่งพัน หมดตัวฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะผม ใส่แบบหมดตัวเลยนะ หนึ่งพันบาท กราฟก็ดูดีอยู่นะผม กราฟ ไฟครับผม ไก่บ้านเปิดเขาก่อนนะ โดนสวนคืน โดนสวนคืน ไก่บ้านเปิด โดนสวนคืนนะ ไก่บ้านเปิดมัน เปิดมัน อันติลูกพ่อ อันติลูกพ่อ โอ้ย สวยงาม เอ้ย เอาเรื่องครับผม มีคูณสองไหม โอ้ย ไม่มีคูณสอง โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ ได้มาสี่พันก็พอใจแล้วผม โอ้โห ขอบคุณหลายๆครับ รอบนี้บวกนะ ครั้งก่อนเรา โอ้โห เสียมันไปเยอะมากเลยนะผม รอบนี้เราบวกครับผม ขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณหลายๆครับผม ไก่บ้าน <laughs> วันนี้รอบนี้ไก่บ้านไม่ทำพิษนะผม อ่า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจนหลังด้วยผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ